อ่านว่า
กา มีต่อ
มออีมี
muneeaming
โออ่านว่า
กามีตา
ชี้ด้วยทดสอบอาเบชี้ทีละตัวลูก
กา
แล้วก็ไหนมี ชี้ที่ตัวมาเลยแล้วก็ไหนตา โอเคเก่งมากเลยตบมือหน่อย
อา
มี ว้าเก่งมากอ่านว่าไงครับ
นี่มีตา กามีตา อามีตา
ว่าปรบมือให้ตัวเองหน่อยผมชื่ออะไรครับ
อานีส หนูรัก
โรงเรียน
สาธิตพัฒนาวิทยาเก่งมาก
ปรบมือหน่อย